ครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับครามช่องคราม Channel นะครับวันนี้ครามนะครับได้มาเที่ยวเล่นที่น้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกหลังวัดห้วยจันทร์นะครับ ตรงนี้นะครับคือ เป็นพื้นที่ที่เล่นที่คนก็นิยมมานะครับ เพราะว่ามัน นะครับค่อนข้างไม่ลึกนะครับ แล้วก็เด็กน้อยเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับ ผมวันนี้ก็นะครับ เวลาประมาณนะครับที่ความมานะครับประมาณ4 โมงเย็นนะครับซึ่งน้ำในวันนี้คือใสนะครับค่อนข้างใสดีเลยนะครับ เพราะว่าฝนฟ้าไม่ตกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะพามไปน้ำตก สวนป่าบักดองมานะครับ วันนี้เลยมาที่น้ำตกห้วยจันทร์ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ในบริเวณที่ความอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ ผมวันนี้บรรยากาศก็นะครับค่อนข้างแบบว่าผู้คนก็ทยอยมาแล้วก็ทยอยกลับเรื่อยๆนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่น้ำตกห้วยจันทร์กันนะครับ ผม บริเวณน้ำตกนะครับก็นะครับมีที่นั่งเล่นนะครับ ได้หลายมุมนะครับ ผม ซึ่งนะครับ ก็สามารถล้างรถได้ครับ ไม่เป็นไรมันเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ ผมลูกหลานก็มาเที่ยวนะครับ ถือว่าวันนี้บรรยากาศดีนะครับ ผม นะครับผู้คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับ ผม จะเห็นได้ว่านะครับ น้ำ ใสมากนะครับผม วันนี้ความก็พาหลานๆนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ เย็นไหมลูกน้ำเย็นไหม
เย็นมาก
ชื่นใจไหม
หนาว
สมใจแล้วใช่ไหมได้เล่นน้ำแล้ว
เยี่ยม
นะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เวลาเดี๋ยวนี้เลย
เล่นเลยลูกเต็มที่เลย บริเวณตรงนี้นะครับเป็นที่ที่นะครับ ลึกนิดนึงนะครับ เป็นที่ที่น้องๆสามารถโดดเล่นน้ำได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นทางน้ำไหลขึ้นไปนะครับ ก็สไลเดอร์ลงมาได้นะครับ สไลเดอร์ลงครับ มาจนจากโน่นมานี่นะครับ ไปนี่ไปตามน้ำเรื่อยๆนะครับ น้ำวันนี้ใสนะครับ หลานๆนะครับ สนุกเลยครับ ค่อยๆสไลด์มาเด้อ
ตรงนั้นนี่ลึก ตรงนั้นลึกเลยกว่า
อือฮึแนวได้เดี๋ยว
ยังไม่ถึง
ตรงนี้สบายมากอ่ะ
<laughs> เคยโดดไหมตรงนี้
เคย
ก็ในวันหยุดนะครับก็สามารถพาลูกๆหลานๆนะครับ มาเล่นนะครับที่น้ำตกห้วยจันทร์ได้ก็ต้องดู ฝนฟ้าด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่า ฝนเราจะมาวันนี้ถ้า เมื่อวานเนี่ยฝนไม่ตกน้ำมันก็จะใสนะครับผมแต่ถ้าว่าฝนตกตอนกลางคืน คือถ้ามาตอนเช้านะครับ หรือตอนเที่ยงอย่างนี้น้ำมันก็อาจจะขุ่นได้ครับ ฉะนั้นนะครับก็ฝากแนะนำนะครับว่ามาเล่นก็ดูนะครับกรมอุตุวิทยาดู เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ถามเขาที่เขารู้จักนะครับว่าน้ำมันใสหรือไม่ใสกลัวมาแล้วเสียเที่ยวนะครับ น้ำขุ่นเล่นไม่ได้ หรือน้ำมันเชี่ยวแรงนะครับ หลังจากที่ฝนตก อันนี้ก็จะเสียโอกาสที่เราได้มาอยากเห็นความสวยงามแบบนี้นะครับ ที่น้ำมันใสนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอาร์มในช่องครูอาร์ม CHANNEL นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ